ครับ วิธีถอดนะครับวิธีถอดเช็คสายลำโพงรถจี๊ปรุ่นนี้นะครับ ว่าให้เช็คดูว่าสายลำโพงหลุดหรือขาดหรือเปล่านะครับวิธีถอดก็คืออันดับแรกเลย เอาตัวเนี่ยครับ กระจังหน้านี้ออกก่อน กระจกหน้าด้านหน้านี่ครับออกก่อนดึงขึ้นแรงๆนะครับออกปุ๊บออกก่อนนะครับ อันดับที่2ก็คือเอาพวงมาลัยออกนะครับขันน็อตที่พวงมาลัยออก ตรงจุดนี้นะครับ ขันออก นี่นะครับ ตัวนี้ออกไว้อย่างนี้ก็ได้ ต่อไปก็ ขันน็อตตัวนี้จุดที่1จุดที่2ตัวนี้ครับมันจะมีตัวล่างใต้ประตูนี้ด้วย ซ้ายขวาเลย ตอนนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ นี่ครับ นี่ตัวนี้ด้วย ถอดออกปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ดึงออกมาเปิดประตูก่อน แล้วก็ยกดึงออกมาได้เลย ทีนี้ก็จะมองเห็น ลำโพงแล้วครับ เนี่ยครับ ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ นี่มองเข้าไปเลยนะครับจะเห็นลำโพงเนี่ย ผมซูมให้ดู เนี่ยครับ ดูว่าสายสองขั้วนี่มันหลุดจากลำโพงหรือเปล่านะครับ นั่นนะครับสายสองขั้วนั้น นะครับ โอเคถ้าหลุดขาด ก็ต้องถอดลำโพงออกมาบัดกรีสายใหม่ วิธีถอดต่อไปนะครับ วิธีถอดฝากระโปรงตัวนี้ออกนะครับ ในกรณีที่สายลำโพงมันขาดนะครับต้องเอามาบัดกรีนะครับ ถอดน็อตตัวที่1ตัวนี้นะครับอยู่ใต้นี้ นี่ครับน็อตตัวนี้1 2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ก่อนใช้ไขควงสั้นก็ได้จะได้ถนัด นะครับ นิดนึงนะครับพอดีเมื่อกี้ลืมบอกไป วิธีถอดฝาตัวนี้ออกนะครับมันจะมีน็อตอยู่ในนี้ด้วย2ตัวซ้ายขวาเลย อยู่ในรูนี้ด้วยนะครับตัวนี้กับตัวนี้ นะครับเมื่อกี้ช่างลืมแจ้งไป โอเคนะครับ ในนี้ด้วย ขันน็อต เสร็จแล้วก็ยกฝาตัวนี้ขึ้นค่อยๆงัดออก วางออกแบบนี้นะครับสองข้างเลย เป็นคลิปล็อก ค่อยๆแงะออกมันเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะ เปิดออกมาเลย ลำโพงจะอยู่นี่ถ้าสายขาดก็บัดกรีเลยนะครับขันน็อตออกมายกลำโพงออกมาก็ได้แล้วบัดกรีเอา เราก็ลองไล่เช็คสายดูทุกอย่างเลยดูก็ได้ พวกไฟพวกอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้หมด ถ้าปลั๊กตรงนี้หลุดไฟหน้าก็จะไม่ติด
นี่ไงสายเส้นเนี้ยลูกค้าน่าจะหลุด
หนึ่งก็คือว่าสายเส้นนี้อาจจะหลุดก็ได้นะนี่ครับ บางทีว่าสายมันหลุดแล้วมันก็ผุบลงไปข้างล่างอยู่แบบเนี้ย ลูกค้าก็อาจจะไม่เห็นสายก็ทำให้เราเปิดออกมาถ้าหาสายเจอก็เอาไปต่อ มันก็จะติดนี่
เป็นสายที่ต่อจากลำโพง
ใช่ครับนี่เช็คดูนะครับ